มาหนึ่งคน รับบทโดยพระเอกที่ชอบตกเป็นข่าว พระเอกน้องเอสปราชญาจากบ้านบัวหลวง เจ้าของเพลงคนของใจและพ่อมด
อยู่บ้านทรงไทยไม่ใช่บ้านสายทองเรื่องนี้ไม่มีห้องให้ริมทาง ชายเล็กอยู่ไกลมีชายใหญ่ชายกลางชายกลางสีกำลังกินเหล้า ขี้เมาทั้งหลายก็คล้ายๆกับเราเอ้าคนไหนกินเหล้าจงเจริญนะ เดี๋ยวถ้าใครกินเหล้าขอให้เจริญเจริญนะ แต่เวลาจะกินก็อย่าไปลิ้นให้เกินเดี๋ยวเสียงานเสียเงินนั่งเหงา ผมจะร้องเปิดหมวกพวกชอบเมาโถบางคนกินเหล้าหาเรื่องไอ้บางก็ขุดคุยทำคุยเครื่องเมาเละหน้าเหลืองเพราะเหล้า บางคนก็เมากวนตีนเมาแล้วชอบดิ้นสติงอ่ะเอาเมาเละลุงลิงลืมล่ำมันต่อยเขาไปทั่วตีจนหัวขมำบางลายยิงถึงความเขาเมา แต่ถ้าเมาทำบุญก็ขอบคุณไม่เบาอันนั้นเขาเรียกกันว่าเมาธรรมะ เมากันแบบสนุกก็ถูกในลักษณะเมาแล้วไม่เกะกะทำเก่า กินกันแค่สนุกมีความสุขนิดนิดถ้าใครเมามากก็สะกิดพากลับเมาไม่หาเรื่องใครก็เมากันไปเถิดครับแต่อย่าไปเมาล้มทับเมียเขา วันตายก็ดวดนะวันบวชก็ดื่มนี่สงกรานต์ก็ยิ่งลืมกันไม่ได้ ก็จริงๆนะครับสำหรับคนไทยเขาไม่เลือกปีใหม่ปีเก่าตื่นเช้าขึ้นมา โผล่จากมุ้งไอ้ทัดแล้วก็มุงจะเมาจะเมา จะเป็นลมด้วย
เฮ้ย เออ ฮะเฮ้ย
สวัสดีจ้า เป็นขี้เมา ทุกวันนี้นะฉันอนุทัศน์นะเป็นลูกของพ่อขุนพิชิต มีเนี่ยมีพี่ชายด้วยชื่อว่าไอ้ทินแต่ไอ้ทินกับฉันเนี่ยไม่ถูกกันหรอกเพราะว่าไอ้ทินนะมันเป็นลูกแม่นะแม่นะรักมันคนเดียวไม่เคยรักฉันเลยแต่รักไม่รักฉันไม่สนใจอะวันนี้เนี่ยนะฉันน่ะไปขอตังค์พ่อแล้วซื้อเหล้าเดี๋ยวฉันจะไปดูลิเกมันมีลิเก ศรรามที่อะไรนะลงที่เนี่ย
วัดดอนใหญ่หนู
อำเภออำเภอ
อำเภอ
อำเภอเลย
ลำลูกกา
ลำลูกกาเออเดี๋ยวไปขอตังค์พ่อและจะไปดูลิเกศรรามแต่แต่แต่ไม่ต้องถามนะว่าฉันจะไปดูใครฉันจะไปดูไอ้น้องเอสคนเดียว
เออ โอ้โห เฮ้ย เอาแล้ว เฮ้ย
ไม่รู้ว่ามีใครจะใส่ เมาเหมือนเอสเปล่า
เฮ้ย
เอ๊ะ ผมคือไอ้หนุ่มบ้านนากินแต่สุราสาวก็เมินนานี้สกงมาตั้งวงกินกันมาสุขสังสรรค์ต้องเล่าข่าวเล่าสีกับคนละที่รู้ใจกันก็เปิดเพลงมันๆคนบอกว่าดันมันดี มาสิพี่มากินด้วยกันสิพี่แต่พี่แบบน้องก็ต้องเอาหงทองมาประลองดีกรี
ไอ้หนูเต้นท่าเพลงคนของใจด้วย เฮ้ยเฮ้ย
เต้นไม่เป็นแล้วลงลืม
เฮ้ย
กะกินแค่เป็นกระไซและจะให้ถูกใจมันก็ต้องเราสีเบียร์ช้างหรือเบียร์ลีโอหรือเราอามาโลหรือจะเป็นเหล้าลี หรือคุณชอบไฮนาเกนหรือว่าชอบเป็นหรือจะเป็นเหล้าบี มาสิพี่มากินด้วยกันสิพี่แต่พี่แบบน้องก็ต้องเอาหงทองมาประลองดีกรี ไปเมา